สวัสดีทุกคนด้วยนะก็วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวหนังสือนั่นเองหนังสือที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือนี่เลยนะ โฮริมิยะสาวมั่นกับนายมืดมนแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สยามอินเตอร์ reprint อีกเรื่องหนึ่งนะ reprint ให้แบบบางบางลงเหมือนกับดาบพิฆาตอสูรนะเดี๋ยวเอามาให้ดู ก็ความบางก็ขนาดเล่มเนี่ยจะเท่าๆกันเลยนะ แต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่าดาบพิฆาตอสูรมันหนากว่านะแต่ว่ามันก็น่าจะเท่ากันแหละ ก็คือที่สยาม reprint แล้วให้มันบางลงเท่าที่เรารู้เนี่ยก็จะมี 3 เรื่องนะ ก็จะมีโฮริมิยะแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรแล้วก็มหาเวทผนึกมารเนาะก็จะเป็นเรื่องดังๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ก็มีอนิเมะด้วยนะก็ไปดูกันได้ ก็คือแบบเรื่องนี้ก็ดังดาบพิฆาตอสูรก็ดัง มหาเวทก็ดังเหมือนกันนะ เออพอๆกันเลยเนาะก็โอเค ก็มหาเวทผนึกมารเราก็ยังไม่ได้ซื้อเนาะแต่เราดูอนิเมะแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงโฮริมิยะกันดีกว่าเดี๋ยวนอกเรื่องเนาะราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนะ 85 บาทเลยนะก็จะเท่าๆกับของ พี่เน็ตนะเออนั่นแหละก็ พวกแบบวันพันแมนอะไรอย่างงี้ reprint เขาก็ 95 บาทก็อันนี้ก็ 85 ก็ แต่ว่าเรื่อง Spy Family นี่เท่ากันเลยนะเออเล่ม 6 ก็ ของสยามนะ 95 บาทเลยนะ Spy X Family อ่ะเออ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเออมา Spy X Family อะไรนะก็โอเค ก็หน้าปกก็จะเป็นพระเอกกับนางเอกเนาะเออไม่ใช่พระเอกกับนางเอกเออก็พระเอกมีชื่อว่า มิยามุระคุงนะก็ชื่อเรียกยากนิดนึงส่วนนางเอกชื่อว่าโฮริเนาะก็คือชื่อเรื่องเลยเราขอเรียกพระเอกว่ามิยะแล้วกันนะเนาะเพราะว่าโฮริมิยะไงแล้วมันก็ชื่อคล้ายๆมิยะด้วยมิยามุระคุงเนาะก็เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่า น่าจะเป็น romantic comedy นะเออเพราะว่ามันแบบ มันก็มีโรแมนติกบ้างแล้วก็มีตลกบ้างเนาะคือกระดาษอะขาวมากเลยเนาะก็ โอเคก็ 85 บาทเนาะก็เรื่องราวเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองอ่านอันนี้ให้ฟังนะ หลังปกให้ฟังนะก็คือ วัยรุ่นหวานอมเปรี้ยว คุณโฮริที่ดูเผินๆจะเป็นสาวม.ปลายสุดเปรี้ยว แต่ตัวจริงกลับเป็นแม่ศรีเรือนสุดเฉ่มกับมิยามุระคุงที่โรงเรียนเป็นนายแว่นจืดจาง แสนมืดมนแต่ตัวจริงเป็นหนุ่มหน้าหวานใส่ตุ้มหูเต็มไปหมด เมื่อสองคนที่ดูเป็นขั้วตรงข้ามแต่เหมือนกันกว่าที่คิดบังเอิญมาพบกันจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวหวานอมเปรี้ยวในรั้วโรงเรียน ที่ชวนให้จั๊กจี้หัวใจเล่มที่1นะ ก็คือเอาง่ายๆนะในเรื่องก็คือเหมือนพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไปเจอตัวจริงกันก็คือเป็นตัวที่แบบ อันนี้ก็เป็นแม่ศรีเรือนอันนี้ก็เป็นแบบหนุ่มหน้าหวานอะไรประมาณนั้นไปเจอตัวจริงกันมันก็เลยแบบ ก็คือทุกคนก็คือแบบเพื่อนของนางเอกก็ยังไม่รู้นะมันตัวตนที่แท้จริงนางเอกเป็นยังไง นั่นแหละประมาณนั้นนะก็โอเค แล้วคือพระเอกอะมีเพื่อนเป็นคือมันมีเพื่อนกับ ไอคนที่ชอบนางเอกอะเออคือแบบไม่รู้ดิเดี๋ยว spoil เอานะก็ไม่ต้องรู้เรื่องก็ดีแล้วเนาะโอเคพอเปิดมาก็จะเป็นหน้าสีเนาะก็นี่นะ หน้าสีสวยมากเลยนะกระดาษดีมากนะก็สมควรแหละเออราคานะ นี่ สวยมาก โอเคเดี๋ยวจะ spoil นะ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดผ่านๆให้ดู คือกระดาษเนี่ยขาวมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเอาดาบพิฆาตอสูรมาให้ดูแล้วกัน ว่าแบบความขาวมัน ขาวขนาดไหน ก็ขาวพอๆกันเลยนะ ดาบพิฆาตอสูรก็ขาวมากเลย เนี่ย ขาวพอๆกันเลยแหละ เพราะว่าราคา แต่ว่าดาบพิฆาตอสูรจะถูกกว่านะ ก็มีเล่ม70กับ80เนาะ ส่วนนี้ก็แพงขึ้นมานิดอันนี้เราไปซื้อจากร้านนายอินเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูหลังปก หลังปกก็จะมี การ์ตูนที่มา แรงที่สุดในญี่ปุ่นนะ My Hero Academia คือเราก็จะเก็บ My Hero Academia นะ แต่ว่าขอเก็บเรื่องพวกนี้หมดก่อนนะ ไม่อ่าน My Hero โอเคปกในปวดคอเจ็บคอมาก ปกในก็นี่นะ เหมือนปกนอกเลยนะ เหมือนปกนอกเลย โอเค เก็บก่อน ก็ผู้แต่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ขอเก็บก่อน ผู้แต่งก็คือน่าจะชื่อฮีโร่นะ ส่วนคนวาดนี่ ไดซุกิฮาจิวาระนะ น่าจะใช่นะ ชื่อผู้แต่งนี้สุดยอดเท่มากนะ ก็มีข้อความจากผู้แต่ง อ๋อ ฮาวิระฮากิวาระ เป็นผู้วาดภาพเนาะ ส่วนฮีโร่นี่เป็นคนแต่ง ก็ราคา 85 บาทนะ เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่อยากรู้ อ่ะ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเรื่องนะ ใครจะปิดก็ปิดได้ เล่มเท่าดาบพิฆาตอสูรเลยนะ ใช่ ความสูงความกว้างความยาวอะไรเท่าดาบพิฆาตอสูรเลย แล้วก็หนาน่าจะเท่ากันด้วยนะ แต่ดูเหมือนโฮริเมียจะบางกว่านิดนึงนะ สังเกตเห็นไหม เรารู้สึกว่ามันบางกว่า ก็ โอเค แป๊บนึงเก็บก่อน เราว่าเราจะซื้อไอ้มหาเวทผนึกมารเพราะเราดูอนิเมะแล้วอนิเมะมันมี24ตอนใช่ไหม จริงๆเราก็ยังดูไม่ถึงหรอกเพราะภาคไทยมันยังไม่ดูไม่ถึง ก็คือเราไม่อยากดูภาคเจแปนอะเพราะแบบขี้เกียจอ่านซับอะด้วยแหละเนาะก็เลยรอภาคไทยก็แล้วว่าจะซื้อเล่มที่8นะเพราะเล่มที่8มันต่อจากอนิเมะไม่ใช่เรื่องนี้นะหมายถึง โอ๊ยโทษหมายถึงไอ้ มหาเวทผนึกมารเดี๋ยวเราเก็บรอแล้วกันเดี๋ยวก็คุยกันไปด้วยเนาะอันนี้คือแบบสำหรับแฟนคลับโดยเฉพาะนะไม่ใช่แบบคนที่เพิ่งมาดูใหม่เนาะเพราะว่าเขาน่าจะงงเรื่องที่เราพูดเนาะ โอเค ก็นั่นแหละแล้วก็ว่าเราจะเก็บไอ้นี่นะ เรื่องที่เราตั้งใจจะเก็บไอ้เรื่องนี้เราไม่ซื้อต่อหรอกนะโฮริมิยะเราตั้งใจจะเก็บ นี่นะ Promised Neverland นะเก็บได้4เล่มแล้วนะราคาก็ไม่แพงนะเล่มนี้ยังไม่ได้แกะ เล่มนี้แกะแล้วอันนี้คือเราเอาเปลี่ยนถุงกับ My Hero นะใครที่ได้ดูคลิปแกะกล่องเราจะรู้ว่าถุงอันนี้มันห่วยแตกมากนะ ก็โอเคแล้วก็ถ้าเราเอาถุงซิปล็อกออกเนาะเพราะว่า มัน <laughs> ไม่สวยแหละก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะก็เลย เอาออกแล้วดีที่เรายังเก็บถุงพวกนี้ไว้นะก็เลยเอามาใส่ได้ คือเราเป็นคนแกะตั้งแต่เริ่มเลยนะเนี่ยอันนี้ถุงเล่ม2อันนี้คงไม่ใช่ถุงเล่ม2หรอกคือเราสลับกันมั่วหมด เนี่ยคือเราก็เก็บไว้อย่างดีเลยนะถุงอะไม่เราไม่ได้แบบ แกะแบบฉีกกระชากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องสำนักพิมพ์ที่เก็บไม่ได้จริงๆก็คือ รักพิมพ์เนาะก็เราเพิ่งสั่งหนังสือการ์ตูนรักพิมพ์ไปนะ รอดูได้เลยเนาะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้หายากไม่ได้ดังอะไรเลยนะที่เราสั่งไป อาจจะดังอยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะ ก็โอเคพูดมากแล้วเอาเป็นว่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะถามว่าทำไมเล่ม7กับเล่ม13เราไม่ใส่ ถุงเล่ม7น่าจะหายนะแล้วก็ถุงเล่ม13คือมันเป็นถุงแบบสูญญากาศอะก็คือแกะไม่ได้ก็แกะแล้วมันก็ ใช้ได้ครั้งเดียวก็เหมือนของไอเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็มีเรื่อง Black Clover ที่ไม่ได้ตามต่อเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้มารีวิวนะเว้ยไม่ได้มารีวิวหนังสือทั้งหมดแต่ว่ามันเพลินอะแล้วก็ Spy Family เราเล่ม1เราหายไปนะ เพราะว่าไม่ได้หายหรอกเพื่อนเอาไปเพื่อนยืมไปอ่านนะแล้วก็มันลืมคืนแล้วมันก็ปิดเทอมแล้วก็เลยต้องรอเอาทีเดียววนเปิดเทอมเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ Spy Family ออกเล่ม6แล้วเนาะ ก็ เล่มตั้ง95บาทเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงคุยท้ายคลิปแล้วกันนะก็คือเราอาจจะมี ทุกครั้งที่เรารีวิวหนังสือเนาะก็อาจจะมีช่วงรีวิวท้ายคลิป พูดคุยท้ายคลิปเนาะประมาณนี้โอเคก็ไม่เกิน8นาทีโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็บ๊ายบายนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะโอเคบ๊ายบาย